สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ แมคโดนัลล์ในลอนดอนนะคะ เอ่อ วันนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะ ห้านาที วันนี้ Apple มาทาน breakfast ที่แมคโดนัลล์นะคะ ก็ประมาณเดี๋ยวนะ อันนี้คือออเดอร์เองนะคะ จอตรงนั้นสกรีนนะคะ แล้วก็จ่ายผ่าน อ่า บัตร ดู อันนี้ห้า ห้าปอนด์แปดสิบห้าเพนนะคะ ว่าดูกันว่า Apple ได้อะไรบ้างนะคะ ได้แมคโดนัลล์ อันนี้คือลาเต้นะคะ ก็คือไซส์ L แล้วก็นี่ แถมซอสมะเขือเทศนะคะ ก็จะมี hash brown ก็คือราคาในเซตนี้นะคะ ของ McDonald's นี่ อันนี้ อันนี้เบคอน แล้วก็ไข่นะคะ นี่เป็นแล้วแต่เราจะเลือกนะ มีหมู มีเนื้อนะคะ แล้วก็จะมีชีส แล้วก็ไข่นะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น hash brown โอเค นี่แหละค่ะ ในราคา ห้าปอนด์แปดสิบห้าเพนนะคะ เปิ้ลจะลองชิมดูอืม อันนี้สำหรับ Apple เองมันจะกรอบๆ แล้วก็เค็มนิดนึงนะ พอกินได้ มาลองอันนี้ดู อืม <laughs> สำหรับ Apple เองไม่ชอบนะ อันเนี้ยมันจะเค็มนิดนึง แต่ว่าไข่ก็ปกติ เดี๋ยวลองชิมดูอืม ก็โอเค ทานได้ โอเค เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไหน อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย